หรือช่อง Y-P VLOG นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมรถ บรรทุกรถคว่ำบรรทุกคว่ำนะฮะ เกมเดิมที่เราคุ้นเคยกันนะ นึ่ง เปิดเริ่มแล้วโฆษณา Perfect เกมนิดนึง โอเคครับ เอาดาวรถคันนี้ไปนะเพิ่งซื้อมาจากคลิปที่แล้วนะที่ได้ผ่านได้ โหมดกลางวันนะ เราไปโหมดไหนกันดีกว่า ด่านที่สี่ต่อเลยครับด่านที่สี่ เราเสียงหายไปเลย เสียงเกมชัดๆเสียงเกมชัดๆเลย โหมืดเลย โอเค ขึ้นขึ้นรถ โอเค ทำไมเอ่อ ที่ห้อยของมันรู้สึกมันเตี้ยกว่าเดิมอะ รู้สึกรถนี้มันรู้สึกมันซื้อลำบากกว่าเดิมอะ อ๋อผิดทาง ไม่ไปผิดทาง ขอกลับรถนิดนึงเมาอีกแล้ว อาตอนประมาณสี่ทุ่มอ่ะ แล้วตอนเช้าๆเสียงมันกดเอาเนี่ย โอ้ โอ้น้ำมินิเวิลด์แค่น้ำมินิเวิลด์เมื่อกี้ ไม่ไม่ เดี๋ยวกดโฮมไปโอ้กดแล้วจบแล้ว เฮ้ย มาแล้ว รู้สึกรถนี้ยิ่งซื้อซื้อมามัน แย่กว่ารถ ใช้มาปัจจุบันมากกว่า แย่กว่าของที่แจกฟรี ไม่จะซื้อทำไม ดูที่กั้นมันน้อยลงอ่ะ ไม่จะรอดไหมวันนี้ ขับเบาๆมากๆเลยนะตรงวันนี้ โอ้ ไฟฟ้าข้างนอก เอฟเฟกต์เกมแล้วสิ เฮ้ย ขับเบาๆได้ ไม่รีบเก้านาทีกว่า ของตก พฤติกรรมเล็กควรจะเอ่อ มีอะไรมัดหน่อยก็ได้นะครับ แย่มากแย่มากจริง ปึ๊บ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 สเต็ปสเต็ป เฮ้ยได้ได้ได้เบรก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  ไม่ได้ดูทางเดียวต้องดูของหน่อยเว้ย งั้นท้าทายจัดนะครับท้าทายจัด ว่ารถคันนี้เอาเกมเกมค้าง เกมค้างครับ เอาดิเลยเกมเซฟเน่าเฉย เกิดอะไรครับนี่ ไม่ใช้รถคลิปนี้นะใช้เป็นคลิปสุดท้ายนะรถคันนี้ คลิปได้และคลิปสุดท้ายไปเลย แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เย่แล้ว รีบอัดรีบอัด ขับไปกันดีกว่า โหทาง สุดยอดแต่ขับรถคันนี้ค่อนข้างแรงอยู่ นิ่งมากเลยคันนี้ แต่ข้อเสียก็คือเล็กอะ ที่จะเก็บ ไม่สูงอะไม่ควรจะ ขับแบบง่ายมาก เบรก ออกไป เริ่มชินกับเกมนี้ละ ไปไปไปยาวไปยาวไป โอเค สวัสดีคุณรปภ เช็คกิ้งไปเลย โอเค เสียงเครื่องยนต์อย่างลั่นนะครับ มาดิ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  เดี๋ยวนะครับคุณรปภเร็ว จะใส่หน้า <laughs> ตอนนี้ การแสดงนะครับโทษที ไปเร็วไปกันดีกว่าไปกัน โอ้ยเราไปแล้วนะครับ เรารถมันจะเสื่อมเลย โอ้เป็นตุ๊กแก โอ้ตุ๊กแกร้องทำไมครับจังหวะนี้ รบกวนจริงๆโอ้โห อืมอะไร มันจะเสียงตุ๊กแก แต่เยอะจริงๆนะ โอ้ มันเกือบร่วง ไปกันเลยโอ้ จะเป็นด่านใหม่นะ เป็นทางใหม่ อืมเอาเดี๋ยวก่อน กินเลยไม่ได้รถคันนี้ ความเอา เอามันไม่จบเลยนะ มันแบบการหักเลี้ยวโค้งนี่แบบง่ายมากแต่ การบรรทุกมันแย่จริง การบรรทุกนี่ให้ศูนย์เลยอะ ให้หนึ่งจุดห้าพอก็แล้วกันไม่เอาศูนย์ เพื่อประสานสักหน่อยนะ มันก็ ผ่านจุดจังวะ นะคู่นะครับเอาจุดก่อนไม่ให้ผ่านด่าน โอเคไปประสันต่อ อ่าเมื่อกี้ยอดวิวที่แล้วยอดสอง ที่แล้วยอดวิวค่อนข้างพุ่งแรงอยู่ เดี๋ยวเปิดไปสั้นๆให้สักนิด อุ้ย เกือบไปแล้วไง บอกแล้ว โอ้โห เอาจริงอีกทางหรืออะไรเนี่ย โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ชิตเรียบร้อย ไปแล้ว เอาไม่ ไม่เมื่อกี้ขับไวไปหน่อย ไม้อะแน่นหนา หนาแน่นจัดอะไรวันนี้ไม้ โอ้ เกิดอะไรขึ้น มันไปชนอะไรสักอย่าง เหมือนไปชนสักอย่างนี่แหละไม่รู้เหมือนกันเอาไปมา เดี๋ยวให้มันเดี๋ยวให้มัน เกมนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หมายแป๊บ เลี้ยวไม่ค่อย โอเค โอ้ไม้ล่นนั่นไง
So, so I just killed my darling.
เปลี่ยนรถดีกว่าผมขออภัยนะขอเปลี่ยนรถจริงๆไม่ไหวนะ
I know I'm very possessive and very jealous, but I couldn't help it. Bye.
อืม ผ่านมาสิบนาทีไม่ไปไหนเลยนี่รถของเราของแท้ มันดีที่สุดแล้วรถเริ่มต้นน่ะทำไม ต้องอย่างนี้สิ การระดับสูง ผมควบคุมอย่างยากเลย กับเขาโอ้ยโอ้ยนั่นไงไม่น่าเล่นอย่างนั้นเลย
아마 넌 날 사랑하고 있어. 그걸 아는 순간 두려워.
โฆษณาไม่ดูนะอย่าลืมไปกดติดตาม กดดูไม่ได้เวิร์ด้วยนะมีสตอรี่ไม่เอาพิมพ์รออยู่
마음이
อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะ
갈 때면 넌 정말 소중했어.
น่าจะลงวันเสาร์นะ วันศุกร์จะเป็นคลิปเปิดกล่องเรียวไลท์วอล์กนะ ถ้าเป็นพวกเกมก็จะเป็นศุกร์เสาร์นะ เอ้ยเอ้ยอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นะ เสาร์ก็จะเป็นคลิปรถบรรทุก ที่จะเป็นมินิเวิลด์ชีลอเรียวไลท์ เดี๋ยว ผมคลิปไฟล์เสียไปสอง ครั้งเลย ใครด้วยนะ ไปไปไป เกมนี้กราฟิก ขั้นสูงไปนิดนึง <laughs> เกิน ให้ลงมาทำไมเส้นทางอย่างดีจัด งงนะงงนะ งงกับเส้นทางแล้วเนี่ย ขับเร็วไม่ได้ ขับเบา ไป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  อู้ เบรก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  อ้าวเยี่ยชิด ไปกันเลย
So, so I just killed my darling.
กล่องหน่อยไม่ต้องฟิว
I just, I just want to have
สิบ สี่สิบห้าทียังไม่ผ่านด่านแรกแล้วนี่สักสองด่านพอ
everything. I know I'm very
ชิวไม่อยากให้คลิปมันยาวเหยียดไป
very jealous, but I couldn't help it.
โอเคโอเค
But
สวยสวยได้สวย ขับได้ดีมากแล้วเนี่ย ตั้งแต่ขับคันนี้มารู้สึกจะดีขึ้นเยอะ โอ้ยพลาดเนี่ย ร้านเร่งเครื่องเกิน โอ้ขับเร่งเครื่องเกินไป สวัสดีคุณรปภมาเจอกันอีกแล้วนะ น่าจะเกมนี้น่ามีแต่ โอ้ทนทนเกือบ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 ชนเหมือนกัน เกือบได้เริ่มใหม่เลย เหยียบเร่งมาเลย เดินวนไปวนมาทำไมคุณรปภเนี่ย มีคนยาเสพติดหรอกครับคน ขยะครับคนขยะ คนกล่องเน่าๆครับ ผมได้แล้วครับปล่อยผมได้แล้ว โอเค มาเลยครับเริ่มเลย เส้นทางโห จริงใช่ไหมเส้นทาง คนเดินไม่ไม่อยากจะเดิน ยังรถมันทุกจะมาขับอีกมัน เออ โอ้ย โอ้เกิน เสียดายจัด ทำไมผมตั้งใจเล่นละ ไม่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 ติดเล่นแหละ โอเคไหม โอเค อ๋อ บาร์สองรอบคืออะไรวะ ไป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 รีบรีบรีบ ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ไม่อยากให้เกินประมาณสามสิบนาทีพอ อาจจะได้ ด่านเดียวนะ ต่อไปผู้ชมนะว่า เนี่ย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 นะโอ้ เกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ยมันอัดตอนคืน สภาพของคนที่นอนไม่ค่อยได้นอนนะ มันอัดตอนกลางคืนไม่ควรอัดเลย ต้องนอน แล้วแบตก็จะไม่พอแล้ว แบตจะหมด อืมแบตจะหมดแล้ว ขอเวลาขึ้น โอ้ เอาเพลงไหมเนี่ยแบบนี้
So, so I just killed my darling. I just, I just want to have his everything.
มามา
I know I'm
ต่อต่อได้ยาวๆชัด
very possessive
ไปแล้วชัดไปแล้ว
and very jealous, but I couldn't help it.
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วขอเป็นไม้อื้อสวยเป็นไม้
Bye.
ขับไม่ได้เลย น้ำผสมกับถังหรือ ไม่ไหวนะ อืม ขับมันต้องไป ดูตังสองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท ห้าร้อยดอลลาร์ S U S โอเค ยาวไปยาวไป โอ้ก็ต้อง แบบว่าว่า โอ้ลงมาทำไม ใจเย็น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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน อืมเกือบตายแล้ว เดี๋ยวไปแล้ว
Yeah, 네 눈엔 내가 있어. 아마 넌 날 사랑하고 있어.
อืม
그걸 아는 순간 두려워.
โอเค
난 영원할 수 없는 걸.
ผ่านมายี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ผ่านด่านแรกไม่ได้เลย ด่านสูงมันยิ่งยากขึ้นนะ เกมนี้โคตรท้าทายเลย นะครับผมแก๊สฟรีฟงฟรีฟอร์ไม่ทำนะขอโทษด้วย เนี่ยอะไรเนี่ยนนเนี่ย แคคงฟรีฟงฟรีไฟไม่แคสนะพับจงพับจีนะพับจีอาจจะแคสก็ได้อนาคต อนาคตนะอาจจะนะ แต่ฟรีไฟไม่เล่นแน่นอนว่าเกมตามกระแสไปครับมันกระแสมันพุ่งพล่านอยู่แล้ว ผมก็ไม่อยากให้คนทำคนทำเยอะแล้วผมก็ไม่ทำแล้ว ไม่มีอะไรทำหรอกคือคอนเทนต์มันก็แบบเดิมๆอะไรอัดไฮไลท์ ยิงหัว น่าเบื่อไหมน่าเบื่อ ผมก็ไม่ค่อยชอบดูไฮไลท์ไฮไลท์อะไรพวกนั้นหรอกครับ ซึ่งมันน่าเบื่อไปครับ ก็ต้องขอโทษนะครับสำหรับคนดูที่ ชอบดูไฮไลท์อย่าว่าผมนะนี่คือความความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ก็คือประชาชนคนหนึ่งที่มีความคิดเห็นแตกต่างกับคนอื่นเหมือนกัน มีสิ่งที่อยากพูดนะ แต่ว่าช่องผมก็พูดแล้วก็ต้อง ส่วนตัวผม เนี่ยนะความในความของแท้เลย
So, so I just killed my darling. I just, I just want to have this memory.
โอ เคนี่ลดความของแท้นะครับลดความ ของแท้
I know I'm very possessive
ใครบอกว่ารถบรรทุก ไม่คว่ำ
and very jealous,
คว่ำจริงคว่ำลือ
but
คว่ำ ลือ
I couldn't help it.
คว่ำลือนี่
Bye.
เอาไหมเอาอันนี้เอาให้ได้อะ ยี่สิบเอ็ดนาทีนะด่านเดียวพอแล้วด่านต่อไปผมก็จะนานชั่วโมงหนึ่งอะ เกิดอะไรขึ้น ติดหลุมมือ นี่ติดหลุมนะครับ ติดบ่อ อืม เกมทำดีจัดนะ กราฟิกจากพื้นดินก็กราฟิกค่อนข้างสูงต้นไม้ก็กราฟิกค่อนข้างสูง เกมนี้ก็ประมาณของสองพันสิบเก้านะประมาณสองปีที่แล้วเนี่ย ปีกว่าๆสองปี จะดันเกมมัน คลิปหน้าจะเป็นซับเวย์แล้วนะ ผมว่างจริงเลยปิดเทอมเนี่ย ทำทุกวันเลยลงคลิปทุกวันนะแท้ทุกวันนะ โอเคเบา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 โอเค เบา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 โอเค สวยสวยสวย ต้องรีบไม่ต้องรีบ ชิวได้ชิว ก็อย่างนี้นะคือเกม ถึงแพ้เราก็ได้ตังค์อยู่แล้ว ชนะก็ได้ตังค์ อาจจะซื้อรถได้คันนึงก็ได้นะ ไป ก็ตบไม่หยุดอย่างเดียวเลย อืมอืมเกือบลงแล้ว ตอนนี้นึงเห็นพอ เกือบได้ไปหวันแล้วไง อืมจะลงไหมเนี่ย โอเครอดอยู่รอดอยู่รอดรอดต้องรอดเราต้องรอดโอเค ขึ้นเขา โอเค รปภน่าอยู่ข้างหน้านะรปภ อืม อืมโอเคเช็คไปเลย เหยียบคันเร่งค้าง สกิดสกิดคันเร่ง เร็วคุณรปภ ยัง
So I just killed my darling. I just, I just want to have his everything.
โอเคใช่แล้วไปกันเลย
I know I'm very possessive and very jealous,
เราต้องผ่านแล้ว
but I couldn't help it.
โอ้ย
Bye.
ทางดิ ทางนี้ครับท่านผู้ชม โอเค โอเค โอ้ย ผมพอแล้ว ผมพอ ผมยอมแพ้ ผมยอมแพ้ ผม ผมยอมแพ้ ผมไม่ไหว ผมสู้ไม่ไหวจริงๆ ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่ะ เราจะมาปิดท้ายกัน ซื้อรถคันใหม่ก่อนละ ผมทำให้ซื้อคันไหนได้บ้าง สี่หมื่นห้าซื้อไม่ได้ นี่ก็ซื้อไม่ได้ โอ้ ขอโทษนะครับคุณผู้ชม ซื้อไม่ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้ครับ ก็อยากให้ผมเล่นเกมนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตามเยอะ กดติดตาม กดดูคลิปนี้หลายๆรอบ ดูไปเลย ดูไปซ้ำๆ ดูไปจนหูชินหูชาไปเลย ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย